Hello. Hi, my student. Today I'm talking about electrical potential. Okay, I think we know about potential energy from the mechanic. It's same same with electrical potential. โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน <laughs> ตกใจละสิ คิดว่าจะพูดภาษาอังกฤษหมด ไม่ใช่นะครับ เล่นหนุกๆนะ <laughs> โอเคนะ ทีนี้นะครับในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของศักย์ไฟฟ้านะครับ ศักย์ไฟฟ้า electrical potential เนี่ย ก็คือเป็นหัวข้อเกือบจะสุดท้ายและของบทไฟฟ้าสถิตนะครับ นิยามของศักย์ไฟฟ้านี่ก็คือเป็นงานในการย้ายประจุจากระยะอนันต์นะครับ มายังจุดที่สนใจนะ ทีนี้เนี่ยพูดให้ดูง่ายนะครับ เราก็จะไปเปรียบเทียบกันกับรูปภาพนะครับ ตอนชั้นเราจะเรียนเรื่องกลศาสตร์เนี่ยตอนชั้นม.4 นะในเรื่องของงานพลังงานนะครับ งานกับพลังงานนะเท่ากันนะครับ ก็คือเป็นตัวเดียวกัน จากรูปภาพเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราสนใจนะครับ ภายใต้สนามตัว G นี้ แล้วก็มีนี่อาจารย์บอกนะ ตึกตึกตึกนะครับ ต้องการยกเนี่ยสวยงามนะฮะต้องการยกวัตถุนะครับมวล m เนี่ยจากจุด A ไปยังจุด B นะครับนะยกขึ้นไปนะครับ ยกยังไงดี บินขึ้นไปดีกว่านะใส่ปีกหน่อยนะครับ บินขึ้นไปเนี่ยงานที่เกิดขึ้นเนี่ยที่อาจารย์ต้องทำนะครับก็คือ F คูณกับ S ก็คือแรงคูณกับระยะทาง แรงในที่นี้ก็คือตัว mg ใช่ไหมระยะคือตัว h นะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า พลังงานศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมที่เราเคยเรียนไปนะครับในชั้นม.4 ทีนี้เอามาเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของศักย์ไฟฟ้าบ้าง อันนี้คือทางด้านกลศาสตร์นะ ทีนี้ถ้าเป็นทางด้านไฟฟ้าบ้างนะครับ ก็คือดูเนี่ยเราเปรียบเทียบสนามโน้มถ่วงตัวนี้คือเป็นตัว E อันนี้คือสนามไฟฟ้า ตัว M ก็คือตัว Q นะครับ แสดงว่ามันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ ต้องการนะครับย้ายวัตถุตัวนี้นะเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไปจากจุด A ไปยังจุด B เนี่ยเราจะได้ว่างานเท่ากับพลังงานนะครับ ก็คือได้ว่าที่จุด B จะมีค่าพลังงานเนี่ยสูงกว่า นะหรือว่าเราจะได้ว่าเป็นตัวงานเท่ากับ EPB นะครับลบกับที่ A อันนี้ลืมพูดไปนะครับ ที่ตรงพื้นเนี่ยเป็นจุดอ้างอิง นะถ้าเราคิดตรงนี้ก็แสดงว่าศักย์ตัวนี้ก็คือจะมีน้อยใช่ไหมฮะตรงนี้ก็คือมันจะมีค่ามาก หลักการก็คือใช้มากลบน้อยนะครับ ก็คือใช้ที่จุด B ลบที่จุด A มากลบน้อย แล้วก็จากนิยามนะครับ เรื่องของศักย์ไฟฟ้า เรื่องของตัว V นะครับ เป็นค่าของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะเท่ากับพลังงานศักย์ต่อด้วยประจุนะเราก็ย้ายนะครับ EP จะเท่ากับ QV เท่ากับ QV นะพอได้นะครับนิยามตรงนี้เอาไปแทนนะครับกลับคืนเข้าไปในเรื่องของงานในการย้ายประจุเนี่ยมันก็ได้ว่างานในการย้ายประจุจากจุด A ไปที่จุด B เท่ากับ Q นะครับเดลต้า V นั่นเอง นะได้เป็นสมการนี้ออกมานะครับ โอเคทีนี้นะครับลองดูโจทย์อย่างนะครับ เดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมนิดนึงครับในเรื่องของ ศักย์ไฟฟ้านะ ในเรื่องของศักย์ไฟฟ้านะครับถ้าเกิดเรามีจุดประจุที่สนใจนะครับแล้วก็มี test charge หรือว่าประจุทดสอบเนี่ย เคลื่อนจากอนันต์นะครับฟืบย้ายมาเนี่ยตัวนี้จะเกิดเป็นค่าของศักย์ไฟฟ้าขึ้นมันก็คือเป็นงานใช่ไหมในการย้ายประจุจากอนันต์ไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับสมมติเป็นจุด A ก็ได้ อย่างก็คือมันจะเกิดค่าของพลังงานศักย์ หรือว่าศักย์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับในเรื่องของไฟฟ้าของเรา นะโอเคทีนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเราไปดูในหนังสือเสริมนะครับทั่วๆไปเนี่ยตัว V นี้จากการพิสูจน์ออกมานะครับมันจะมีค่าเนี่ย เป็นค่าเท่ากับ K นะครับคูณกับประจุ ส่วนด้วยระยะห่าง นะจะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับเมื่อเราดูจากสมการเนี่ย จะได้ว่าค่าของศักย์ไฟฟ้าณตำแหน่ง infinity นะครับมันจะมีค่าดูนะตัวนี้ก็คือระยะห่างเป็น infinity เนี่ยตัวหารนะครับมีค่าเนี่ยเป็นไง infinity มากนะครับเยอะๆเยอะๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ามันจึงเข้าใกล้ที่0นะครับเท่ากับ0แล้วก็ที่ผิวนะครับอย่างที่เราเคยเรียนตอนเรื่องของสนามไฟฟ้าไปเนี่ยรูปมันคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากตัวเนี้ย จาก E นะครับเป็นตัว V อันนี้เป็นระยะ R มันก็ได้ว่า นะมันจะเขียนกราฟได้เป็นอย่างนี้นะครับก็คือจากกราฟตัวนี้จะได้ว่าที่ภายในนะครับภายในจากเดิม E เนี่ยมันเป็น0นะแต่ในเรื่องของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเอานึกง่ายๆนะครับเหมือนกับเอาลูกบอลเนี่ยแล้วก็วางไว้ที่ระดับระดับหนึ่งแล้วก็บรรจุน้ำเอาไว้ ใช่ไหมระดับน้ำย่อมจะเท่ากัน เราจะคิดเทียบอย่างนั้นนะครับระดับน้ำมันจะเท่ากันแล้วก็มากที่สุดนะครับก็คือบริเวณที่ผิว ลดลงตามระยะห่าง นะลดลงตามระยะห่างนะครับโอเคนะ2 concept นะครับที่น่ารู้จากนั้นไปลองทำโจทย์กันนะมาแล้วนะครับรูปแบบของโจทย์ก็อย่าง simple ง่ายๆก่อนนะครับ จงหาค่าศักย์ไฟฟ้าณตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดประจุ บวก4ไมโครคูลอมนะครับเป็นระยะห่างเนี่ย2ระยะด้วยกันก็คือ1 5เซนติเมตรจากโจทย์นะ2นะครับที่10เซนติเมตรมี2ระยะ เพื่อความง่ายนะครับและสวยหรูของเรานะเราก็กำหนด A แล้วกันนะ แล้วก็ B นะครับจะได้คิดง่าย เพราะฉะนั้นก็หาทีละตัว หา VA ก่อนจากไหนล่ะ จากไหนครับก็คือจาก K Q ส่วนด้วย R เพราะเราอยากรู้ว่าที่จุด A ตรงเนี้ยไอ้เจ้าบริเวณเนี้ยมันมีศักย์เท่าไหร่ ใช่ไหมห่าง R นะครับออกมาเนี่ยมีศักย์เท่าไหร่ก็คือคิดจากสมการตัวนี้ออกมาได้เลย เป็น9คูณ10กำลัง9คูณกับในการคิดเครื่องหมายในการคิดเรื่องของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องคิดเครื่องหมายด้วยนะครับเพราะมันจะมีการ เปรียบเทียบว่าจากสูงไปต่ำจากต่ำไปสูงอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องใส่เครื่องหมายเข้าไปในการคำนวณด้วยเสมอ ก็คือบวก4ใช่ไหมคูณ10กำลังลบ6ส่วนด้วยระยะอันที่นี้ก็คือ5เซนก่อน คูณ 10กำลังลบ2นะครับ ก็จะได้เป็น 9 4 36 36 ส่วน 5 คูณกับ 10 ข้างบนนี้กำลัง 3 ข้างล่างกำลังลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทอนได้นะ5 5เดี๋ยวนะ5 7นะ5 7 35 5 1 5 5 7เอา7 7พูด7เขียน5เนอะ 7นะครับ35ลบเหลือ1ใส่จุดเติม0นะครับ5 2 2อาจารย์เบอร์แล้วนะ พูดอย่างเขียนอย่างนะครับขอโทษทีเป็น 7.2 นะครับตลกนะ 7.2 คูณกับ 10กำลัง 5 หน่วยเป็นโวลต์หน่วยเป็นโวลต์นะครับอันที่1นะ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับอันที่1ได้แล้วจากนั้นนะครับที่ตัว B บ้าง VB จะมีค่าเป็น KQ ส่วนด้วย R เช่นกันนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนระยะเป็น9คูณ10อันนี้เป็น9คูณ10กำลัง9ตัว K คูณกับบวก4คูณกับ10กำลังลบ6ส่วนด้วยตัว R นะครับก็คือ10คูณ10กำลังลบ2เพราะนั้นออกมาเนี่ยคิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมานะครับเป็น 3.6 บวกนะคูณ10กำลัง5โวลต์ โอเคนะครับในข้อที่1ผ่านไปตามนี้ จากในข้อที่2นะครับก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนแค่เครื่องหมายประจุนะครับโจทย์เหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเราก็ได้ VA กับ VB เทียบเหมือนเดิมนะ จำตัวเลขได้นะครับว่าของ A ก็คือ 7.2 ของ B คือ 3.6 เท่ากับแต่ว่ามันต้องติดเครื่องหมายลบนะลบ 7.2 คูณ 10กำลังเท่าไหร่นะ กำลัง5นะครับโวลต์ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลบ 3.6 คูณ 10กำลัง5โวลต์ โอเค เรียบร้อยนะครับในข้อที่2ผ่านไป ดูข้อ3ต่อ นะครับในข้อที่3นี้ก็มี concept นะครับว่า เราต้องการคิดนะครับณจุดใดๆณที่นี้คือจุด C นะครับ ค่าศักย์ไฟฟ้าณจุดใดๆเนี่ยจะเท่ากับศักย์ไฟฟ้าย่อยเนี่ยรวมกันนะครับเท่ากับรวมกันแสดงว่าถ้าอาจารย์คิดจุด C เนี่ยก็คือศักย์ที่ A บวกกับที่ B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับก็ได้ว่า VC เนี่ยจะเท่ากับ VA บวกกับ VB นะครับ2ตัวนี้บวกกันนะเพราะฉะนั้นก็สบายนะครับใส่ไปเลยนะ KQA ส่วนด้วย RA นะครับบวกกับ KQB ส่วนด้วย RB จากนั้นลองใช้เซนส์มองนะครับปึ๊ก A จากตรงนี้นะครับจุด A ถึงจุด C เนี่ย20 B จนถึง C ก็20โอเคนะเพราะฉะนั้นตัวที่เท่ากันก็คือระยะมันเท่ากันนะครับ R เนี่ยมันเท่ากัน เมื่อ R เท่ากัน K เท่ากันก็ดึงตัวร่วมเลยนะครับ K กับ R เนี่ยดึงออกมาข้างนอกแล้วก็ QA บวกกับ QB จากนั้นก็แทนตัวเลขต่อนะ ได้ว่า VC นะครับจะเท่ากับ9คูณ10กำลัง9ส่วนด้วย R ก็คือ 20 คูณ 10กำลังลบ2วงเล็บเปิดนะครับ เครื่องหมายต้องคิดด้วยนะ ก็คือเป็นลบ2บวกกับ4คูณ10กำลังลบ6เพราะว่าเป็นไมโครนะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้ตัดกันได้นะครับ มองแล้วเนี่ยปึ๊บบล็อกนี้ กับเลข2นะครับ ตัดทิ้งไป ก็เหลือเป็นเลข9ตัวเดียว ทีนี้ดูเลขยกกำลังนะครับ ข้างบนนี้กำลัง3ข้างล่างลบ1เพราะนั้นก็คือย้ายมาเป็นบวก4นะ โวลต์นะครับ จบ เสร็จแล้วนะครับ โอเค ลองเอา3ข้อก่อนนะ เดี๋ยวจะในข้อต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวค่อยพูดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะไปเพิ่มเติมให้ในห้องเรียนนะครับ ให้เข้าใจมากขึ้นอีกทีหนึ่งนะ โอเค